ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตัว FIDO2 หรือว่า FIDO2 นะ ไม่รู้จริงๆเขาเรียก เอ่อ FIDO2 หรือว่า FIDO นะ แต่ในที่นี้ผมขอเรียกว่า FIDO2 กันของตัว YubiKey นะ YubiKey ก็คือกุญแจอิเล็กทรอนิกส์นะ ที่หลายๆท่านในยุคนี้ซื้อหามาใช้นะ เพราะว่ามันมีความปลอดภัยสูงเอาไว้ล็อก Account อะไรต่างๆนะ สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว YubiKey อยู่อะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวต้องเกริ่นนิดนึงเมื่อวานนะผมใช้ตัว YubiKey เข้าไปล็อกบัญชี Outlook นะครับ เสร็จคราวนี้มันถามหาตัว พอจะเข้าสู่ขั้นตอนนะถ้าเป็นเป็นเป็นอย่าง Facebook อะหรือว่า YouTube อะบางทีมันให้ทัชใช่ให้ให้เราไปแตะที่ตัว YubiKey อะแต่ว่าในที่นี้บางอย่างมันจะถามหาตัว FIDO2 นะครับ FIDO2 ถ้าใครเจอปัญหาแบบผมอะวันนี้ผมมีวิธีนะครับ ที่ผมเจอก็คือมันไม่ผ่านมัน error ไปเลยนะครับ ผมจะไปล็อกบัญชี Outlook มันไม่ผ่านนะครับ ขนาดว่าผมใช้ตัว PIN FIDO2 ถูกนะ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เหตุที่ไม่ผ่านก็เพราะว่านะครับ ผมใช้ตัวโปรแกรมสร้างรหัสผ่านนะนะครับ ที่บางท่านอาจจะกำลังใช้คือกำลังกำลังใช้อยู่นะครับ มันจะสร้างรหัสผ่านที่ซับซ้อนมาก คราวนี้มันไปมีมันไปผสมอักขระด้วยนะครับ คือเรื่องเรื่องที่ไม่ผ่านก็เพราะว่ามันมีอักขระนะครับ มันมีอักขระอยู่ คราวนี้มันก็เลยไม่ผ่านนะ มัน error ไปเลย มันยากจัดนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบผมก็คือหนึ่งนะครับ ให้คุณ ถ้าคุณยังไม่เคยตั้งรหัสผ่าน ให้คุณเข้าไปตั้งซะ บางท่านอาจจะเพิ่งซื้อหามาใหม่ๆนะ เพิ่งซื้อหามาใหม่ๆนะครับ วิธีการให้คุณไปโหลดตัว YubiKey ตัวนี้มาก่อนนะครับ ให้คุณเสียบ YubiKey เข้าไปที่พอร์ตในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไปโหลดตัวนี้มา ผมจะมีคลิปสอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องโหลดตัวโปรแกรมเนี้ย มันจะเป็นโปรแกรมที่เข้าไปรีเซ็ตไอตัว FIDO2 ได้ไปดูไอ PIN ดูอะไรเงี้ยไปตั้งค่ามันได้เนี่ยคือ YubiKey Manager นะ คุณต้องไปโหลดมาก่อนนะครับ วิธีการพอคุณโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บางทีถ้าคุณคลิกเปิดใช้งานธรรมดามันมันอาจจะบางอย่างมันอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์นะในตัวโปรแกรมมัน คุณต้องให้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ คุณคลิกขวามาที่ More นะครับ คุณต้องมารันตัวนี้นะ run as administrator นะ ตัวนี้องมดเนี่ยเดี๋ยวมดเกาะจอเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยเสร็จแล้วก็ <laughs> ให้นะให้คุณคลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ yes พอ yes เสร็จนะ มันจะขึ้นตัวนี้มานะครับ ขึ้นตัวนี้มาเสร็จเขาจะบอกนะว่าเฟิร์มแวร์อะไร แล้วก็ serial ตัว YubiKey อะไรนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ แอปพลิเคชันนะครับ คลิกให้กลางออกมา แล้วมาที่ FIDO ทู นะครับ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะ ต้องอธิบายสำหรับท่านใดที่อาจจะเพิ่งซื้อหาตัว YubiKey มา มาใช้ครั้งแรกเลยนะ ตัวเนี้ย PIN ไอตัว FIDO ทู เนี่ย เขาจะไม่ถูกตั้งอะไรมาทั้งนั้น คุณต้องมาตั้งเองนะ มันจะมีช่องให้กรอก new นะครับ new pin แล้วก็ให้กรอกซ้ำอีกครั้งนะครับ current ให้บนกับล่างให้เหมือนกันนะครับ คุณต้องมาตั้งก่อน มาตั้งก่อน ตั้งเสร็จ คือตั้งอะที่ผมจะบอกคือ คุณเอาแค่ตัวภาษาอังกฤษอะตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขสลับกันสามอย่างแค่นั้นนะ ถ้าคุณไปใส่อักขระอะไรมากมายนะ บางทีอาจจะไม่ผ่านนะ ให้ใช้แค่ตัวภาษาอังกฤษนะ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ปนๆกันนะครับ มันจะผ่านง่ายนะ กรณีอาจจะเป็น Outlook นะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะไปเจอปัญหาแบบผมก็ได้ กรณีคุณไปเล่นเอาอักขระผสมไปด้วยนะ ถึงคุณจะตั้งเองหรือไปใช้ตัวโปรแกรมสร้างรหัสผ่านตั้งนะ อย่าเอาอักขระผสมกันไปนะ เหตุที่เขาให้ตั้งตัวนี้เพราะอะไรปะ FIDO ทู เพราะว่ากัน กันคนอื่นอาจจะหยิบตัว YubiKey ของเรานะครับ ไปใช้นะครับ เขากันเหมือนกับล็อกอีกชั้นนะ โอ้โห มันสุดยอดนะ แล้วก็คุณตั้งเสร็จนะ ห้ามลืมรหัสผ่านนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ห้ามลืมรหัสผ่านนะ ห้ามลืมตัว FIDO ทู นะ คุณตั้งอะไรไว้ คุณต้องห้ามลืมนะ คุณต้องวิธีไหนก็ได้ให้คุณจำให้ได้นะ คุณจะไปบันทึกไว้ตรงไหนอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะจำก็ได้นะ คุณห้ามลืมนะ เพราะคุณจะพอคุณจะไปเอาไปล็อกอะไรบางอย่าง หรือจะไปปลดล็อกบางอย่างที่เขาถามหาตัวพินตัวนี้นะ ถ้าคุณจำไม่ได้นะ งานงอกเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของคุณนะ เขาจะไม่ยอมให้คุณผ่านเข้าไปเด็ดขาด แล้วก็ถ้าคุณมีปัญหานะ แบบผมเมื่อวานเนี่ย ผมตั้งพินตอนแรกมันที่ผมกล่าวไว้ตอนต้นมันยากเกิน ผมต้องมารีเซ็ตนะ เนี่ยตัวนี้คือรีเซ็ตนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะรีเซ็ตนะ ผมเคยทำคลิปแรกไปคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งนะ ก่อนคุณจะรีเซ็ตตัว FIDO ทู นะ พินนะ คุณต้องไปยกเลิกตัว ทู เอฟ เอ นะ ทั้งหมดที่ใช้ตัว FIDO ทู PIN ก่อนนะ ถ้าคุณไม่ไปยกเลิกก่อนนะ คราวนี้คุณจะมีปัญหาทันทีนะครับ คุณอาจจะเข้าบัญชีไม่ได้นะ หรือจะมีปัญหาอันยิ่งใหญ่เลยนะ คุณต้องมายกเลิก ทู เอฟ เอ ของบัญชีอะไรก็แล้วแต่ที่ ก่อนจะเข้าหรือก่อนจะไปล็อกนะมันถามหาตัว FIDO ทู PIN นะครับต้องไปยกเลิก ทู เอฟ เอ ก่อน คุณถึงจะมารีเซ็ตตัวนี้ได้ เมื่อวานผมรีเซ็ตตัวนี้ ผมก็ต้องไปยกเลิกตัว ทู เอฟ เอ ในบัญชีต่างๆที่ผมใช้ตัว FIDO ทู นี้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นผมล็อกเอาลุกไม่ได้ พอรีเซ็ตเสร็จคราวนี้มันก็เหมือนใหม่ๆ คุณก็มาตั้งตัว new pass new pin นะ new pin แล้วก็กรอกบนกับล่างให้เหมือนกันนะ pin นะ บนกับล่างเหมือนกัน ที่แนะนำก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขผสมกันแค่นั้นก็พอ แล้วก็เอาให้มันยาวๆหน่อยนะ แค่นั้นก็พอแล้วมันแค่กันคนหยิบตัว YubiKey ของเราไปใช้ แต่ว่าถ้าเขาไม่รู้ตัวอีเมลกับ password ของบัญชีอะไรก็ต่างๆของเรา เขาก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะ แต่ว่าคุณทำตามที่ผมบอกกัน ถ้าคุณเจอปัญหานี้ คุณก็รีเซ็ตก่อนนะครับ มาตั้งใหม่ ถ้าคุณซื้อใหม่ๆ คุณก็ตั้งเอาตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็อักขระผสม เอ้ย ไม่ใช่อักขระ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขผสมกัน แค่นั้นพอนะ อักขระไม่ต้องนะครับ ครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับอ๋อแล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ เผื่อท่านใดที่จะซื้อหาตัว YubiKey มาใช้นะครับ หรือว่าเพิ่งซื้อหาตัว YubiKey มาใช้ หรือว่าอาจกำลังคิดว่าจะซื้ออยู่นะครับกรณีคุณจะเอา YubiKey ไปล็อกบัญชีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีอันเดียวอย่าเพิ่งเอาเขาไปล็อกนะครับ เพราะว่าเกิดอยู่ดีๆเขาเสียขึ้นมา มันอาจจะมีปัญหาได้นะ เพราะคุณอาจจะเข้าบัญชีไม่ได้เลยนะนะครับ ให้ดีคุณต้องมีสองอันนะ มันจะมีรุ่นทั้งมี เอ็น เอฟ ซี ไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะ ถ้ามี เอ็น เอฟ ซี อ่ะมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ถ้าไม่มี เอ็น เอฟ ซี ก็ตกอยู่ราคาประมาณสักไม่ถึงพันก็มีพันกว่าบาทก็มีนะ แต่ให้ดีนะ ถ้าคุณจะซื้อใช้นะ ผมแนะนำเลย ให้เอาแบบที่มี เอ็น เอฟ ซี เพราะว่าเวลาคุณคุณจะไปเข้าบัญชีในมือถือก็เข้าได้ กรณีมือถือคุณมี เอ็น เอฟ ซี นะ แต่ถ้ามือมือถือคุณไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะ คุณจะเข้าไม่ได้เลยนะ คุณจะไปล็อกอินเข้าบัญชีไม่ได้เลยนะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันไม่ไม่ยากหรอก เพราะว่ามันเป็นมันหัว Type C ก็มีหัวเอ่อตัว ยู เอส บี ก็มีนะครับ มันสามารถเอาเสียบเข้าที่พอร์ตได้ แล้วก็ touch หรือว่าใช้ตัว FIDO ทู ผ่านเข้าบัญชีได้ แต่ถ้ามือถือเขาจะขอ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ถ้ามือถือไม่มี เอ็น เอฟ ซี คุณจะเข้าไม่ได้นะ ประมาณอย่างนั้น แล้วก็ต้องมี สอง อันขึ้นไปนะครับ กันเหนียวไว้ ถ้าอันนึงเสียคุณยังเอาอีกอันเข้าบัญชีได้นะครับ ให้ดีคุณต้องมี สอง อันขึ้นไป จะ สาม อัน สี่ อันอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็แนะนำถ้าซื้อให้ซื้อแบบมี เอ็น เอฟ ซี ไปเลยนะครับ แล้วก็ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้คุณเอามาเสียบที่พอร์ตคอมพิวเตอร์ทีนะ ให้เขาผ่านไฟบ้างนะครับ อย่าไปเก็บไว้นานๆนะ ให้ เขา ไฟผ่านในตัวเขาบ้างสักอาทิตย์สองอาทิตย์คุณก็เอามาเสียบที่พอร์ตคอมพิวเตอร์สักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยดึงออกเก็บนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ ผมลืมขอทิ้งท้ายไปสักนิดนะครับ กรณีนะบาง Account หรือว่าบาง Account หรือว่าบางโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเอา YubiKey เข้าไปใช้อะไปใช้ล็อก Account นะ ก็เขาถามหาตัว FIDO ทู อ่ะ คุณจะลองวิธีนี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้คุณเปิดตัวโปรแกรมเนี้ย YubiKey Manager ก็มาที่ Interface นะครับ มันจะมีในส่วนของ Interface ตัวนี้นะครับ แรกๆเลยอ่ะมันจะมีเครื่องหมายถูกข้างหน้าทุกอย่างเลยนะครับ กรณีของของผมเนี่ยเป็น YubiKey ห้า เอ็น เอฟ ซี เนี่ย มันจะมีนะทั้ง เอ็น เอฟ ซี มี ยู เอส บี อย่างเงี้ย ก็คือ ยู เอส บี ที่เราไปเสียบกับพอร์ตเนี่ย เราสามารถปิดได้นะ ปิดตัว โอ ที พี FIDO ทู ยู ทู เอฟ นะ พี ไอ วี FIDO ทู Open จี พี จี พี อะไรจะสามารถปิดได้นะครับ กรณีบัญชีที่มันถามหา FIDO ทู แล้วคุณก็กรอกไปแล้วมันไม่ผ่านนาที คุณจะมาลองอย่างนี้ก่อนก็ได้นะเอาเครื่องหมายถูกออก ก็ save interface ดูไหมดูว่ามัน มันยังถามหา FIDO ทู อยู่ไหม หรือว่ามันให้ผ่านไปจนทัดตัว YubiKey เลยนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ มันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะ หรือไม่ถ้ามัน มันไม่ได้ยังไงอย่าง Outlook อะ ยังไงมันก็ไม่ยอมให้ผ่าน มันจะถามหาตัว FIDO ทู ก่อน คุณก็ต้องไป reset password แบบที่ผมสอนไปตอนต้นนะครับกรณีคุณไปตั้ง password แบบ มันมีอักขระผสมแล้วมันยากเกินอ่ะ ยากเกินไปอะไรเงี้ยมันซับซ้อนเกิน คุณก็ต้องเอาแค่ตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเล็กก็พอนะแล้วเอาให้มันยาวๆหน่อยก็พอนะ แล้วก็ ค่อย เอาไปล็อกรหัสไปเข้า Account อะไรใหม่จะไปล็อกอะไรก็แล้วแต่นะ แต่จะลองวิธีนี้ดูก็ได้นะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ